เราก็มาดูทดสอบของสนับมือตีนแมวนะครับไปเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นลักษณะประมาณนี้ผมสวมใส่เข้าไปนะครับผมจะทดสอบกับต้นกล้วยนะครับว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับเป็นสนับมือตีนแมวนะครับเป็นสนับมือตีนแมวตัวนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับรูปร่างรูปทรงก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นสนับมือตีนแมวนะครับตัวนี้เป็นตีนแมวเลยนะครับเป็นตีนแมว การใช้งานเนี่ยคุณสามารถเอาผ้าพันแถวนี้ได้เอาผ้าพันแถวนี้ได้นะครับแถวนี้ ผ้าพันตรงนิ้วตรงนี้ เวลาใส่เวลาใช้งานเนี่ยคุณจะได้นุ่มมือนะครับนุ่มนิ้วนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยก็สอดนิ้วเข้าไปอย่างนี้นะครับทั้ง4นะครับทั้ง4หรือว่า เนี่ย นิ้วไปทั้ง4ถือให้แน่นจับให้แน่นนะครับจับให้แน่น พอจับแน่นปุ๊บคุณก็สามารถ เคาะลงไปนะครับถือว่า แข็งแป๊กนะครับแข็งแป๊กเลยนี่นะครับ แข็งแป๊กเลย เป็นสนับมือตีนแมว ที่ถือว่า เท่ากับกำมือนะครับเรามาวัดกันเลยครับว่ามันระยะมันเท่าไหร่นะครับระยะมันเท่าไหร่ สนับมือตีนแมวเนี่ย ระยะมันจะอยู่ที่11เซนนะครับ11เซน11นะครับ ระยะห่างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ8เซนนะครับ8เซน7เซนนะครับ ถ้าระยะนิ้วมือก็ประมาณ8เซน สมมุติว่ามือผมเนี่ยมือผมก็ วัดอยู่ที่ประมาณ 6-7 เซนนะครับ7เซน7เซนเวลาจับ นี่ก็เป็นการจับแบบนุ่มนวล คุณสามารถเอาผ้าพันรอบแถวนี้ ให้มันนุ่มนะครับตรงนี้ด้วยผ้าพันนะครับเอาผ้าพันหรือว่าเอาอะไรนุ่มๆมาพันแถวนี้ มันจะทำให้ smooth ตัวคุณ เวลาจับคุณจะ smooth มากขึ้นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับไปทดสอบครับ เราก็มาดูทดสอบของสนับมือตีนแมวนะครับไปเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นลักษณะประมาณนี้ผมสวมใส่เข้าไปนะครับผมจะทดสอบกับต้นกล้วยนะครับว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับ เป็นรูนะครับ นี่เป็นรูนะครับ นี่เป็นรูนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกับลูกกล้วย นะครับ ปึ๊กนะครับ ปึ๊ก ปึ๊ก นี่นะครับ ทดสอบกับต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ นะครับ แทงนะครับ นี่ เรามาทดสอบกับต้นกล้วยล้มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นรูเป็นรูเป็นรูนี่เป็นรู รูนะครับ ทดสอบอีกทีนะครับ นี่ เป็นรูนะครับเป็นรูเลย นี่เป็นรูนะครับ นี่ สอดเข้าไปนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ ซัดเยอะๆ เนี่ยครับ คุณต้องเอาเนี่ยมือมันจะเป็นรอยนะครับคุณต้องหาผ้ามาพันนะครับ มันก็จะเละประมาณเนี้ยเวลาชกนะครับนี่ คุณต้องหาผ้ามาพันบริเวณนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยจับได้สะดวกแต่เนี่ยมันจะเป็นรอยมือเป็นรอยนะครับโอเคครับก็สาธิตให้ท่านดูว่าสนับมือตีนแมวมันใช้งานกันยังไงประมาณนี้นะครับ นี่โอเคนะครับก็สาธิตให้ท่านดู การใช้งานสนับมือตีนแมวนะครับ เนี่ย นะครับสนับมือตีนแมวโอเคครับ การใช้งานก็จบเพียงเท่านี้นะครับ